Action
สวัสดีครับ วันนี้อยู่บ้านเราอยู่จุดชมวิวบ้านปากแดงนะครับ ผมผมเบาเล้าครับผมปวดกกลิ้นเบาเล้าเลยก็ได้
อืม
ครับผม
เราเรา
นี่แหละครับนี่ ผมกำลังนี่ครับนี่เวลานั้นผมขับแล้วเคยขับได้สิบล้อสิบแปดล้อนะนี่อันนี้ก็สิครับนี่ครับได้ครับผมนี่นี่สิหมุนข้าเจ้าสิหมุนสิมีคนนั่งข้างหน้าข้างหลังนะครับ
อืม
นี่บ้านนี่รถเอิ้นว่ารถอีแท็กเนาะครับเนาะ
รถดีแท็กรถดีแท็ก
รถอีแท็ก ที่นี่ก็ราคาเป็นแสนแล้วครับแสนกว่าครับนี่ครับผมผู้ใดอยากเอาไปสะสมก็ได้นะครับอยู่ลงรถผู้ใดว่างเอาไปครับ ผมหายากครับ ทุกบ้านทุกบ้านที่เฮ็ดเอ่อแถวนี้เขาเฮ็ดให้เขาโคตรครับที่มีทุกบ้านครับ ผม
อ่ารถรับผู้โดยสารแน่ผู้โดยสารโบกแล้ว
ผู้โดยสารโบกแล้วสิครับนุ่นโอ้เดี๋ยวเดี๋ยวไปครับ ผมเดี๋ยวไป ครับ มาแตะไซล่ะครับนั่นน่ะ
ไปด้วยไปด้วย ไปด้วย
ไปด้วยไปด้วย
มาแตะไซล่ะครับ
ไปดอยพุ่นครับ
ไปดอยพุ่นไปหยัง
อืม
ฮะ
ไปหาหนังครับนั่น
ไปหาแท้ข้าวโพดเล่น
หาแทะเขาโอ้ว่าแม่นหนูไหม
ครับอ๋อ
ดอยมง
เจ้า
พี่จะไปดอยมงวะ
ไปดอยมงครับ
ไปดอยมงโอ้ครับเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวครับ
ดอยมง
ผมผมไปรับผมผมไปรับ
ไปไปดอยมงไปดอยมง
ดอยหมง
โอ้ดอยหมง โอ้ดงหมอย โอ้ยบ่บ่แม่นพี่บ่แม่นบ่แม่น